ในการแถลงนโยบายครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ยมีหลายช่วงหลายตอนนะครับที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดความเห็น ถึงสิ่งที่สสอภิปรายกันในสภา มีบางช่วงนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ย ได้ออกมาพูดถึงการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านดูเหมือนจะเรียกร้องให้ฝ่ายค้านเนี่ยมาช่วยกันทำงานกับรัฐบาล นะครับซึ่งก็ดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เรียกร้องฝ่ายค้านมาทำงานกับรัฐบาล แต่ไม่น่าเชื่อครับว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยหลุดออกมาประโยคหนึ่งประโยคที่ว่าคืออะไรครับประโยคที่ว่าก็คือ ที่บอกว่าไม่อยากให้ฝ่ายค้านคับแค้นใจไปเป็นฝ่ายแค้น นะครับตรงนี้แหละครับที่ ผมไม่ทราบว่าทำไมนายกรัฐมนตรี ถึงกังวลใจว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะไปเป็นฝ่ายแค้น หรือ ท่านหรือพรรคการเมืองที่ท่านสังกัดพรรคการเมืองที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรค ไปสร้างความคับแค้นใจให้กับใครในฝ่ายค้านหรือไม่ การที่ขั้นข้ามขั้วนะครับจากพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนมาจากตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองอีกขั้วหนึ่ง ยังฝังอยู่ในใจท่านหรือไม่ จึงมีความกังวลว่า บางพรรค จะเปลี่ยนจากฝ่ายค้านไปเป็นฝ่ายแค้น หรือการที่ท่าน เอาพรรคการเมืองบางพรรคออกจากการเป็นรัฐบาล ไปไม่ให้ร่วมรัฐบาล ตอนที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารขึ้นมาเป็นนายก กังวลว่าเขาจะไปเป็นฝ่ายแค้น หรือเปล่า ผมคิดว่านายกรัฐมนตรี คงมีความวิตกกังวลในใจพอสมควร ในเรื่องที่อาจจะถูกลุมกระหน่ำลุมกระทำในหลายๆเรื่อง เพราะ มีความกังวลว่า พรรคฝ่ายค้านจะไปเป็นฝ่ายแค้น ซึ่งผม มองว่า นายกรัฐมนตรีควรจะ เดินหน้าในการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นงานที่ตัวเองอยากจะทำชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นความตั้งใจจริงในการที่จะทำงานความมุ่งมั่นเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง ดีกว่าที่จะไปหมกมุ่นกับเรื่องใครจะเป็นฝ่ายค้านใครจะเป็นฝ่ายแค้นซึ่งผมคิดว่านั่นไม่ใช่สาระสำคัญ ที่นายกรัฐมนตรีควรจะหยิบเอาขึ้นมาแสดงความคิดความเห็นใน รัฐสภาแต่อย่างใดครับ